ค่ะ วันนี้เรามางานวันเกิดน้องหนูนานะคะ
หนูนาสี่ขวบแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายุกี่ขวบแล้วคะ
สองขวบ
สี่ค่ะ ใช่ไหมคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจุดเทียนให้อุ้ย
ค่ะ
Happy Birthday น้องหนูนาค่ะ น่ารักจังเลย
กินเค้กกับหนูไหม
ใครดื้อไม่ให้กินนะ หนูนาดื้อไหมคะ อุ้ยใครซื้อเค้กให้นี่
จ๋า
หรอ อืม หนูนาไม่มีพัดลมหรอเราร้อนอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ
ยังไม่เขียน
อ่ะ เอาดึงออกมาพี่เคนจิ โอ้โห สวยมากเลย Happy Birthday น้องหนูนาครบสี่ขวบนะคะแล้วก็
แต่งเคย
ปักเทียนสี่อันก็พอเนาะคุณหนูนาเนาะ โอเคไหมคะ ไหนคุณหนูนาไหนดู
เบิ่งกระต่ายเบิ่งกระต่าย
ดีใจไหมคะได้เป่าเค้ก
ดีใจ
บอกพี่ๆห้ามเป่าเค้กหนู
ห้ามเป่าเค้กหนูนะ
ให้หนูเป็นคนเป่า
เบิ่งตาตาบ่มีมองนี่ก็ไม่มีจุดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจุดไฟอยู่อ่ะพี่จูจุดไฟค่ะ
ตูตู ต้องเขียน
บ่ทันได้อัน
นิ้ว
ยังเข้าไปใกล้
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจุดให้
มิวมาเด้อมิว
Happy birthday
นั่นอ่าหนึ่งสองสามอ้าว Happy
Happy
อ่ะยกเค้กให้น้องพี่เฮจูยกเค้กให้น้อง จับตาเขานำแบบเออ
Happy birthday
birthday to you. Happy birthday to
Happy
โอ้
you.
ยังเนาะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
จบเพลงมอดองมาดิ อ่า
อ้าว
เป่าเร็วแท้
แล้วแต่ใจเจ้าของ บอกมัน
แล้วแต่ใจ
เอาบ่ใจบ่หูจักดอก
เอาหัวใจ จ้า
เอาใจเอาใจ
จ้า
หันมาให้จ้างจ้างสิผูกแขนให้
เก่งมากเก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
หันมาให้จ้างมันจ้างสิผูกแขนให้
เก่งมาก เก่งจังเลย อ่ะมา มาอืม
เอาแขนออกไปดิ
เออโอ้ยเสร็จละสู นับเป็นเด็กดีนะ
ของเงินเนี่ยสิผูกแขนให้มัน
เรื่องบอ
เงินจะวางบ่เอาตัวมาผูก
ให้มันแน่
มันพอ เงินเงินเรื่องกับผูกอยู่มันพอเพิ่นสิผูกแขนให้น้องขอเงินให้เพิ่นแน่
อ่ะสวัสดีค่ะอุ๊ยเก่งจังเลยมาขึ้นขึ้นมาหอมแก้มก่อนเราจะได้คอนเทนต์หนึ่งหอมแก้มก่อนเออมองกล้องไป
เพิ่นอยากผูกแขนให้น้อง เอาแบบสีไม่อีกคนนึง
เออสวัสดีค่ะกล้อง
ใช่แล้วคือบ่เห็นเบิ่ง
เออไป
เป่าน้ำ
เบาน้ำ
อืมอ่าเบาวันอ้ายเบาวัน
เออเห็นว่าสวัสดีค่ะเขาว่า
อย่าดื้อ
เออ เออ
บอกไปบอกน้องหรือบอกเจ้าของ บอกน้องหรือบอกเจ้าของมัน
อืม
เรา
ยำยำ
อย่าเอาหลายเด้อ
ต้องหัวเพต้องหัวเพ
อย่าเอาหลายเด้อเด้อ วันเกิดของหนูนา ใครซื้อให้บอกเรียงซื้อเค้กให้บอกให้แรง
หน้าร้านตักไว้แล้วบ่
อีหยังมีบ่บ่หลายเออ
เออ กับบ่หลาย
เอาไปติ้งเนี่ย เพชร
นี่ผู้ใดบ่ทันได้
บอกกินน้ำกัน
หน้าร้านได้แล้วบ่